เกาะติดเลือกตั้ง 69 และการออกเสียงประชามติ ร่วมสร้างประเทศไทย ร่วมใจไปเลือกตั้ง
การเลือกตั้งสสและการออกเสียงประชามติในครั้งนี้มีจุดแตกต่างที่สำคัญ คือการเลือกตั้งสสมีลงคะแนนล่วงหน้าทั้งในเขต นอกเขต นอกราชอาณาจักร โดยผู้มีสิทธิ์ต้องลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ลงคะแนนล่วงหน้า และใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา แต่ออกเสียงประชามติไม่มีใช้สิทธิ์ออกเสียงล่วงหน้า มีเพียงออกเสียงนอกเขตและนอกราชอาณาจักรเท่านั้น ซึ่งต้องลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ออกเสียงนอกเขต นอกราชอาณาจักร และสามารถใช้สิทธิ์นอกเขตได้เฉพาะวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเท่านั้น สำหรับการแจ้งเหตุไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสต้องแจ้งก่อนวันเลือกตั้ง 7 วัน หรือหลังวันเลือกตั้ง 7 วัน ส่วนการแจ้งเหตุไม่ไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติต้องก่อนวันออกเสียงหลังวันประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติ และหลังวันออกเสียง